างอาจารย์ที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่เขา
ค่ะ
มีองค์ความรู้ทางด้านภูมิสถาปัตย์นะครับที่จะมาช่วยทำให้ไอ้โครงการพัฒนาต่างๆของภาครัฐเนี่ยมันยังมีอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะเข้าใจระบบ
อือฮึ อืม
ของธรรมชาตินะครับหรือว่าแนวทางเขาเรียกว่า Nature Based Solution หรือเอ็น
ค่ะ
บี เอส นะครับซึ่งกำลังฮอตฮิตอยู่ในระดับสากลทั้งโลกแล้วก็ในไทยตอนนี้ครับแต่ หลายหน่วยงานในภาครัฐก็ยังอาจจะยังไม่เข้าใจแนวทางนี้ครับ
อืมอืม
ที่จะเอามาแก้หรือออกแบบเพื่อที่จะจัดการระบบนิเวศให้มีความสมดุล แล้วก็เข้าใจธรรมชาติอย่างไรครับ
อืมเดี๋ยววันนี้เราจะขยายกันด้วยจากมุมมองเมื่อสักครู่ที่พี่เจี๊ยบบอกเรื่องภูมิสถาปัตย์นะคะแล้วก็ใช้วิธีการ Nature Based Solution ใช้ธรรมชาติในการจัดการแล้วก็บำบัดผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะก่อนหน้านี้ค่ะน้องๆคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลงพื้นที่ไปสำรวจระบบนิเวศน้องๆเนี่ยพยายามจะขึ้นไปสำรวจในจุดที่ใกล้กับพื้นที่ต้นน้ำมากที่สุดนะคะแล้วก็พื้นที่กลางน้ำรวมไปถึงพื้นที่ปลายน้ำไปดูชุมชนแพที่อยู่บริเวณลุ่มน้ำสแกกังเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยหลังจากการสำรวจก็มีความพยายามจะทำข้อเสนอในการใช้ภูมิสถาปัตย์มาแก้โจทย์เรื่องการบริหารจัดการน้ำนะคะลองชมประมวลภาพบางส่วนที่น้องๆลงพื้นที่ค่ะ
บรรยากาศการคืนข้อมูลให้ชุมชนของน้องคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องๆได้ลงสำรวจพื้นที่ของลุ่มน้ำสแกกรังในจังหวัดอุทัยธานี ตั้งแต่ภูเขาต้นน้ำพื้นที่เกษตรและชุมชน จนท้ายน้ำที่เมืองอุทัยธานี จากนั้นได้เลือกทำโครงการนำเสนอแนวคิดแผนภูมิทัศน์ โครงการอ่างเก็บน้ำแก้มลิงวังร่มเกล้าโดย Nature Based Solution ณ ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาเกษตรทฤษฎีใหม่ เทศบาลตำบลทับพัน อำเภอทับพัน จังหวัดอุทัยธานี เพื่อใช้ความรู้ที่เรียนมาออกแบบการใช้พื้นที่ ให้คน สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรอยู่ร่วมกันได้ ผลงานการออกแบบของน้องๆ มีการผสมผสานต้นทุนของระบบนิเวศ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เกิดการใช้ประโยชน์และความสวยงามของพื้นที่ควบคู่กัน มีเรื่องของการฟื้นฟูระบบนิเวศ กับการเป็นแหล่งอนุบาลพันธุ์ปลา ลุ่มน้ำสแกกรัง หรือเชื่อมโยงเรื่องเกษตรยั่งยืน วัฒนธรรมการอนุรักษ์ควายอุทัยธานี บางกลุ่มมองว่าเป็นโอกาสของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผ่านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ แต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ คือการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ ผลงานเหล่านี้ถึงถูกนำไปเสนอให้ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับฟัง เพื่อที่จะได้เติมเสียงจากพื้นที่ และนำไปปรับการออกแบบ ให้สอดคล้องกับความเป็นจริง
หรือหรือจากสิ่งที่เราดูพื้นที่แล้ว คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้
นะครับภูมิสถาปัตย์เขาสนใจเรื่องภูมิทัศน์สนใจเรื่องธรรมชาติสนใจเรื่องนิเวศ นะครับดังนั้นเนี่ยเขาต้องมาเลือกพื้นที่และทุกปีก็ต้องมีการทำกิจกรรมแบบนี้ โดยพร้อมกันนั้นก็ให้ชุมชนให้หน่วยงานให้ประชาชนให้ท้องถิ่นให้ราชการได้ประโยชน์ด้วย
กระบวนการแบบนี้นอกจากจะเป็นการนำความรู้จากสิ่งที่เรียนมาสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน และทำให้นักศึกษาได้เข้าใจชุมชนมากขึ้น การออกแบบที่ได้ก็สามารถนำไปต่อยอดเพื่อใช้งานได้จริงในพื้นที่ หรือเป็นเครื่องมือใหม่ๆ ในการออกแบบผังเมือง และการใช้พื้นที่ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนต่อไปครับ ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากทีมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์